สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง Tankhun Rangers นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม อ่า วันนี้เข้าเกมมาตอนวันเปิดลีก พี วี พี นะครับ เข้าไปที่ พี วี พี ครับผม นี่ก็วีนี้จบลีก Master สามนะ ก็เป็นสัปดาห์อ่า สัปดาห์ที่เก้าหรือ อี พี ที่เก้าของการดองรูบี้ เจ็ดพัน รูบี้แล้วนะครับผม โอ้ ตกลีก โอ้โดนตก โอเคผมตอนนี้รูบี้ณปัจจุบันมี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รูบี้นะครับผม ก็ต้องดองต่อไปนะครับ เพราะว่าเป้าหมายก็ยังอีกยาวไกลเลย โอเคผมเข้ามา วันเปิดลีกก็มาตี พี วี พี ประจำวันเปิดลีกกันหน่อยละกันนะ หัวทีมแรกก็ตึงๆเนี่ย หัวข้ามแล้วกันครับ โห ปิดลีก เปิดลีกมานี่ก็ตึงๆเลยนะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวตีทีมนี้เลยแล้วกัน มา เดี๋ยวเอาฮอกกี้ไปใส่ตูบินดีกว่า เดี๋ยวนี้สังเกตได้เลยนะ ลีกมาสเตอร์สามอะคือ ตอนนี้ตึงมากครับ เพราะว่า คือแบบคนใช้โทวะเยอะมากอะลีกมาสเตอร์สามอะบอกตามตรงเลยนะ คนใช้โทวะคือแบบเยอะมาก คือแบบแล้วโทวะตอนนี้คือตัวมันเก่งของเก่งมากๆนะ เพราะว่าคือแบบ โหถึกไม่พอตียิงตีแรงอีกแถมยังข้ามแนวหลังที่ป่วนศัตรูอีกอะ อย่างกับอย่างกับเมลิโอดัสธาตุน้ำอะ อย่างกับเมลิโอดัสเวอร์ชันธาตุน้ำเลยสำหรับโทวะนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้คือแบบเกมอวยจะอวยแบบ ธาตุที่เกมอวยเยอะที่สุดคือแสงมืดแล้วอวยลงลงมาก็มีธาตุไม้กับธาตุน้ำ ส่วนธาตุไฟเกมไม่อวยเลย คือแบบ ธาตุไฟเกมเนี้ยถ้าสังเกตดีๆนะตัวเก่งๆคือน้อยมาก แล้วผมก็แบบต้องการธาตุ damage ธาตุไฟตีหนักๆแรงๆมามาไว้ในทีมได้ แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่ว่าก็มีไว้มันก็ดีครับ damage สามธาตุอะ โอเคผมรอบแรกก็ชนะนะครับ โอ้รอบนี้ก็ยังตึงอยู่ โอ้ตึงๆ โอเคครับเดี๋ยวลองตีทีมนี้ดูกันละกัน เจมเม็ก เจมมืดก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นแสงมืดตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบยังถือว่าโกงนะ ว่าคือไอ้ skill กิลสาบศัตรูกลายเป็นหินนี่คือผมมองว่าคือแบบ โหมัน skill มันแม่นมากอะคือต่อไม่ให้ใส่เกียร์เพิ่มแม่นยำ skill หรือแบบแม่นยำ skill โดนแน่นอนหรือไม่ก็ยัดลูกแก้วเพิ่มแม่นยำ skill อะมันก็ยัง ยังติดดีเลยอะผมมองอย่างนี้นะ ไม่ค่อยเหมือน ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนคนนี้นักพนันเท่าไหร่อ่ะเพราะคนนี้นักพนันอ่ะ คือไอความสามารถ stun ป่วนศัตรูเนี่ยคือมันสาม สามารถแก้ทางได้ด้วยการหลบ skill กับต้าน stun นะส่วน ส่วนการจับ แข็งเป็นหินแบบนี้คือมันแก้ได้ด้วย ได้แค่การหลบ skill เท่านั้น อุ้ยอุ้ยทีมนั้นเขาตึงจริงเลย ไม่แน่ใจนะทุกคนได้ยินเสียง เสียงครอบครัวผมคุยกันหรือเปล่าเพราะว่าคือแบบอืม ครอบครัวหุยเสียงเสียงดังด้วยประเด็น ว่าเรายังติดคนยังเรียนอีก โอ้โหฆ่าไม่ตายด้วยหืม คลิปละ โอ้โหมันทำผมแพ้มาหลายเกมเลยนะคนนี้เรียน ว้าผมก็เครียดเนี่ย พัดขนาดนี้ยังไม่ไปอีกโอ้โห โอ้ย อืม ปวดจริงๆเลยคนนี้นักเรียนนี่ เกมป้องกันคือติดโคตรบ่อยเลยกันพายุอะผมเครียดมากอะแบบเวลาพัดลมพัดไม่ไปไปเนี่ย เพราะว่ามันได้เล่นคู่กับตัวบินนี่คือเป็นอะไรที่ผมเกลียดมาก โอเคครับมาเดี๋ยวต่อต่อครับ โหทีมนี้ยังตึงนะโห เมรัสยืนคู่กับโทวาเลยเหรอเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ว่าเกมนี้ โอเคมา จับแข่งมากดมาตะไปครับ โอเค โอเคครับ เรามีโชคดีหน่อย เราดันเขาได้ ถ้าเราดันเขาได้ แล้วก็มีสิทธิ์ชนะละ หรือเปล่า เดี๋ยว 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 ขอดูสถานการณ์ก่อน โอเค โอเค ต้องพัด ต้องพัดครับ โอเค ชนะครับ เราดันเขาได้ก็ชนะละ โอเค ขึ้นลีกเพชรสองแล้วผม นะ ต่อเลยครับ อืม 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 เกมนี้เนี่ย เดี๋ยว โอ้โห รอบนี้กบบินเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนกันบินเป็นผีจีนแล้วกันนะ อืม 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 โอเค มาเปลี่ยนละ ทีมนี้เขามีพี่น้องชินจังฮิมาด้วย แต่ไม่มีโทวะเซซึนะ สงสัยยังไม่ได้จับปั้น หรือเขาอาจจะสุ่มได้ หรือไม่ก็เกลือนี่แหละ แต่ถ้าสุ่มได้เขาคงยังไม่จับปั้นมั้ง ถ้าเขาจับปั้นเขาก็คงหยิบมาใช้แล้วล่ะ หรือไม่ก็ยังไม่เมค เขาก็เลยยังไม่ใช้ เดี๋ยวลองขอลองไปดูหน้าทีมเขาหน่อยละกัน เอ้ยไม่ดีกว่า ไปดูทีหลังกัน โอเค กบบินตอนนี้ผมมองว่ามันก็ยังเป็นตัวกันบินที่ว่าป่วนนะ ก็มองว่ายังป่วนเลย อุ้ย นี่มัน เอ๊ะ โอ้โห แร่หนืด อะไร โอ้โห แร่หนืดมากตอนนี้ โอ้ พัดมาขอพัดกลับก่อน โอ้โห ฆ่าไม่ตายด้วย คลิปละไง คลิปละ เฮ้ย แต่เราดันเขาได้อยู่ แล้วก็เรนเจอร์ทีมเขาน้อยลงละ ก็แต่ว่าเราก็ชนะแล้วล่ะ ถ้าเราดันเขาได้อะ โอเค ผ่านแล้วครับผม โอเคผม แล้วก็รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ มา อื ม อืม มีโอกาสแพ้สูงเลยเนี่ย โอ้ ข้ามดีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อืมยังไม่ต้องข้ามก็ได้เดี๋ยวลองตีดู เดี๋ยวทีมเดิมเล่นแล้วกัน แต่โอกาสก็แพ้สูงอยู่นี่จริงๆแหละ แต่ตัวแทงท่านาเขาก็เยอะด้วย โอเคมาพันไปก็ อัดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน จับแข็งมากดอมตะไปแล้วผม โอเคทีมเขาโดนเอลแสงเราใบ ใบเกือบหมดแล้ว โอ้แสงสกิลใบก็ยังติดดีอยู่นะ แต่ถ้าเกิดได้เงามาจะดีกว่านี้อีกเพราะว่าคือแบบ แต่ถ้าจริงๆถ้าเกิดเอาลองเอาไอ้ดาบ ดาบคีคูจูมันจิหรือไม่ก็เงาจากโคลาโบที่แล้วเนี่ยมาใส่ให้ยูเสงบอกเลย โคตรของโคตรปวดอ่ะคือแบบสกิลโดนแน่นอนอ่ะ คือแบบ ซึ่งถ้าเกิดจำไม่ผิดผมเคยสุ่มไปแล้วนะแล้วผมก็เหมือนจะเกลือ ไอ้รอบผมสุ่มไปตอนเงานะ นี่ ผลสรุป พี วี พี วันนี้ครับชนะสี่แพ้หนึ่ง โอเคผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ